ดูเหมือนว่าช่วงนี้ท่านผู้ชมจะชอบรถถังนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิว Panther นะครับผม นี่เป็นรถถังเยอรมันอันเดียวนี้รีวิวไปแล้วผม รถถังที่ห่วยแตกไม่สุด ก็ตามสภาพครับผมแค่มือผลักมันยังพังเลย นะมันก็จะเนาะมันก็จะพังแล้ว ทำแบบนี้ไม่ได้ เมื่อกี้ผมเสียงผิดปกติไปหน่อยนะครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ People Playground ย่อ นะครับผมเรามาทำอะไรกันอยู่เนี่ย ไปรีวิวรถถังได้แล้วโอ้เข้าใจแล้วทำไมต้องกอด นี่มัน social distancing อยู่ไม่ใช่เหรอทำไมเราต้องมากอด อะไรกันแบบนี้ด้วย หรือว่าเป็น SCP เดี๋ยวเก่าเกินไปแล้ว ปืน aimbot ยังอยู่เลย โอเคครับผม ครั้งนี้ผมก็จะมารีวิวรถถัง EE9 Cascavel นะครับผม อุ้ยโคตรเดี๋ยวอันนี้มันเหมือนใน Just Cause 3 เลยหรือเปล่าไม่รู้ครับผม ใครผมก็เล่น Just Cause 3ผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันคล้ายๆกันเลย mod ไอ EE9 Cascavel อันนี้เนี่ยผมก็ไปโหลดมาจาก Steam นะครับผมอันนี้เขามีอธิบายด้วยครับผม EE Cascavel เนี่ยเป็นรถหุ้มเกราะของบราซิลเนี่ยรถหุ้มเกราะ6ล้อของบราซิลเนี่ย ผลิตในช่วงปี 1970ครับผมเพื่อสำหรับภารกิจ Reconnaissance มันแปลว่าอะไรวะ แปลว่าแบบการสืบสวนเหรอ copy ถ้าเราไม่รู้อะไรเนี่ยเรามา translate นะผม การลาดตระเวนโอ้โห ที่ผมเดานี่ ผมตกภาษาอังกฤษ โอเคครับผมเราก็จะมา ใช่ครับ เราจะ จบคลิปตอนนี้เลยครับโอเคครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้รีวิวเลย เอารถกลับมาก่อนนะผม โอเค เราจะมารีวิว specification ของรถคันนี้ครับผม รถคันนี้ก็มี นี่ครับผม AT4 เดี๋ยวมันเป็นแค่ rocket launcher นะครับผม อันนี้ก็มีเหมือนปืน MP5 นะครับผมเป็นแบบนี่คือ activate อ้าวไม่มันไม่ให้หรอ นี่มันเป็นป้อมปืนนะผม นี่ก็เป็นแบบ homing missile นะผม แต่ในเกมมันก็มีแหละ แต่อันนี้มันดูเท่สุดนะผม อันนี้ก็เป็น detached 120 mm cannon เอามาใช้กับไอมันชื่ออะไร EE9 EE9 Cascavel นะครับผม แล้วอันนี้ก็มีโช้คนะครับผม แต่เสียดายไปหน่อยว่า อ๋อ ต้องกด F ตรงถังเพื่อขับเคลื่อนนะครับผม นี่เจ๋ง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 หยุดหยุดหยุดแต่มันไม่หยุด แต่แล้วผมขอทดสอบซิว่ามันมีเบรกไหมผมวอป โอเคมันมีเบรกเอามาทดสอบประสิทธิภาพของมันเลยดีกว่าแล้วผมจะมาทดสอบกับรถถังของภาคที่แล้วแล้วผมทำไมต้องภาคมันต้องภาคที่แล้วเดี๋ยวภาคมันเป็นแบบvoice over มันต้องภาคที่โอ้ยออกเสียงออก PART ที่แล้วครับผมโอเคครับผมครั้งนี้เราจะแบบ <coughs> โอ้ยขอกินน้ำก่อน โอเคครับผมครั้งนี้เราก็จะ มารีวิวรถถัง EE-9 Cascavel นะครับผมเอามาทดสอบกับรถถัง PART ที่แล้วนะครับผม ก็คือรถถัง Panther นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถไปดูได้นะครับผม โอเคครับผม Detach 120 mm ปะทะกับ 88 mm 120 mm ชนะอยู่แล้วครับผม 3 2 1ตอนที่ผมไม่อยากให้มันเด้งเนี่ยมันยังเด้งนะครับผมแต่ตอนที่ผมไม่อยากให้มันเด้งเนี่ยมัน เด้งครับ <laughs> อะไรเนี่ย3 2 1อะไรเนี่ยมันเด้งตลอดเลยเหรอเนี่ย โอเคนี่เป็นไง Cascavel เลยนะ ระดับ Just Cause 3ระเบิดเละเป็น เละเป็นชิ้นแล้วผมอ๋อ ตอนมันพังสุดท้ายจาก Panther ก็กลายเป็นปืนยิงเครื่องบินนะผมเอาใหม่ดีกว่าครับผมครั้งนี้ผมจะลองให้มันยิงมาจากข้างหลังครับผมเป็นแบบ รถถังแบบสอดแนมครับผมเป็นรถถังแบบเล็กๆเล็กตรงไหนวะเนี่ย จริงๆ Panther มันใหญ่กว่าแล้วผมแต่นี่มันเป็นแบบเขาอาจจะไม่แบบทำมาตราส่วนออกมาไม่ได้ทำแบบ1 ต่อ 1ครับผม3 2 1ครับผมระเบิด ยิงเข้าไปครับผม อะไรคือการที่ยิงเครื่องยนต์หลุดออกมาอย่างเดียว <laughs> นี่ยิงเข้าไปครับผม อุ๊ยอะไรมันจะเด้งอะไรบ่อยขนาดนั้นนะผมโอ้โหเหมือน Panther เขาจะรักกันมากครับผม สำหรับ EE-9 Cascavel มันก็มีอาวุธอีกอย่างนึงครับผมร้านอาหารบราซิลนี่มันเป็น paradise มันเป็นเกาะนะผม มันช่างมีอาหารที่อร่อยครับผมอย่างเช่น ขนมปังยาวๆผม เดี๋ยวนี่นี่ไม่ใช่ฝรั่งเศสแต่นี่เป็นฝรั่งเศสแบบ Brazilian และนี่ก็คือประสิทธิภาพของ Rocket Launcher ของ ไอEE-9 Cascavel นะผมโอเคเรามาทดสอบปืนกลกันดีกว่า เนี่ยปืนกลผมขอไม่ทดสอบครับผมเพราะว่ามัน pretty straightforward นะผมมันตรงไปตรงมาแล้วผม ท่านผู้ชมดูนี่เป็นแบบกดแบบในเกมอ่ะกดกระโดดแล้วก็ยิงเฮ้ยแล้วก็ยิงครับผม นี่ เฮ้ยเท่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 จริงครับผมเมื่อกี้นี้ แล้วดูสภาพรถมันก็ไม่ได้พังอะไรเยอะแยะนะผมนี่ดูนี่เอาใหม่ครับผม นี่ผมเป็นการทำลายบาร์แล้วผม บาร์ภาค2ครับผมแต่นี้เป็นบาร์ที่เล็กกว่าครับผม นี่มันก็สามารถเป็นถือว่าเป็นรถสอดแนมที่แข็งแกร่งครับผม แล้วก็ขับเคลื่อนด้วย all wheel drive ครับผมหรือเปล่าไม่รู้ครับผมแต่รถถังมัน ทำไม มันโอเคนี่ถือว่าเป็นรถที่ห่วยแตกมากที่สุดแล้วผมเราจะกำจัดทิ้งด้วย TNT แล้วผม เอ้ยระบบมัน <laughs> โอเค cyberpunk แล้ว cyberpunk แล้ว โอเคครับผมต่อไปเราจะมาทดสอบเกราะกันนะครับผมกับไอ EE-9 Cascavel เราเริ่มจาก Sniper Rifle เดี๋ยวต้องเปลี่ยนบ้างครับผมเริ่มจากปืนไฟ Burn Light My Fire ผมว่ามันไม่ใช่ <laughs> มันไม่แฟร์มันแต่ในชีวิตจริงเอาปืนพ่นไฟไปยิงกับรถถังมันไม่ใช่นะครับผม คลิปที่แล้วเนี่ยผมเอาอันนี้เนี่ย มา ยิงกับไอ้รถถังอะถ้าเกิดต่อ generator มันจะบึ้มไปเลยครับผมถือว่าเป็นปืนที่แรงมากครับผมเราจะเริ่มจากปืน sniper นะครับผมดูซิว่ามันเนี่ยจะสามารถ ตรงนี้มันมีเกราะให้ชั้นนึงผมเราจะเริ่มยิงจากตรงนี้ครับผมเพื่อให้มันแฟร์ๆครับผม โม เด้ง เด้งอีกแล้ว แต่ครั้งนี้ไม่เด้งโดนเข้าคนขับเต็มๆเลยแล้วคนขับเขาแบบ อะไรอะอะไรไม่เห็นมีอะไร ไม่เห็นมีอะไรก็บ้าแล้วครับผม โอเคครับผมเอาใหม่กันดีกว่าครับผมครั้งนี้ผมจะยิงที่อื่นแล้วผม3 2 1เนี่ยมันเด้งมันถ้าองศามันใช่อะมันก็ อะไรมันจะเฉียดฉิวขนาดนั้นนะผม3 2 1โอ้โหนี่ถือว่าไม่ใช่ฟุกแล้ว3 2 1อะไรวะผมยิงมันกับองศาแต่มันไม่ อยากให้มันเด้ง นี่ครับผมตอนที่ผมไม่ เน่าทั้งคันนะ <laughs> โอเคครับผมต่อไปจะมาใช้ machine gun นะครับผม ไม่ใช่อันนี้ผมทดสอบอันนี้ก็ได้อันนี้มันก็ machine gun เหมือนกันแหละ3 2 1นี่ครับผม ยิงทีระเบิดอะ <laughs> แล้วมันจะแรงขนาดนั้นนะผมมันไปโดนถังระเบิดข้างหลังมันก็เลยระเบิดแล้วผม minigun minigun ครับผมจะยิงจากไกลๆมันจะได้แบบวิถีกระสุนมันได้เสีย velocity ไปแล้ว โอเค3 2 1อุ้ยยิงไกลๆมันยังไม่เสียแบบวิถีกระสุน ยิงเข้าไปครับผม ถึงแม้ว่ามันจะเด้งครับผม แรงใช้ได้ครับผมแรงใช้ได้ครับผมอันนี้เป็น machine gun นะผมเป็น machine gun ของจริงละ ปืนนี้ผมว่าท่านผู้ชมน่าจะชอบด้วยครับผมเวลายิงมันเป็นสิ่งนี้ครับผม3 2 1ผมขอเอาถังดับเพลิงออกนะผมถังดับเพลิงเลย <laughs> ไม่ใช่ดิถังไฟนะผมผมขอเอาออกมันไม่สมจริงอะนะ แล้วก็จะเอามา <coughs> เอามายิงนะผม3 2 1ขอให้เด้ง แม่งไม่เด้ง แล้วนัดที่2มาเด้ง เนี่ยท่านผู้ชมดู โอ้โหเสียงเด้งมันแบบsatisfying มันจะมีโอกาสพังไหมถ้าเกิดผมยิงไปเรื่อยครับผม แต่อันนี้มันเป็นแบบผมไม่ชอบแบบนี้เวลาเขาเชื่อมอะไรแบบนี้มันแบบมันอาจจะสวยก็ได้ครับผมแต่ว่ามันแบบยิงแล้วมันไม่พังทลายเหมือน Panzer ครับผม ก็ถือว่ามันแข็งแกร่งกว่า Panzer นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละข้อเปรียบของมันครับผม มันจะมีวิธีไหนที่สามารถทำลายมันได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน Panzer มันจะมีวิธีไหนที่สามารถทำลายได้ไหมมันเริ่มจากเลเซอร์ไม่ beam cannon นะผม3 2 1เดี๋ยวนะเฮ้ยอันนี้เริ่มมีประสิทธิภาพ นี่ครับผม แต่ถ้าเกิดผมยิงใส่กระจกมันก็จะ สะท้อนแสง อ้าวแต่ยิงปุ๊บกระจกแม่งหาย <laughs> สะท้อนจนไปแอนโดรเมดาแล้วผมสะท้อนจนไปกาแล็กซี่อื่นนะผม3 2 1ปืนนี่แหละ เริ่มมีหวังแล้วผม3 2 1นี่ฮะอาวุธเทคโนโลยีล้ำเลิศนะผม โอ้ยแต่มัน <laughs> เสียดายงบประมาณนะผมเนาะถ้าเสียดายงบประมาณถ้าใช้แบตเตอรี่เดี๋ยวนะถ้าเกิดผมค่อยๆใช้แบตเตอรี่อ่ะ ค่อยๆใช้แบตเตอรี่มา ผมไม่ได้ให้มันจะชาร์จรถยนต์นะผม แล้วก็จะเอามาเชื่อมกับ wire นะผมมันจะได้พลังงาน 500 ล้านกิกะวัตต์เดี๋ยวเดี๋ยวมันมากกว่าสายไฟฟ้าอีกนะผม3 2 1เฮ้ยมันก็ไม่ได้แรงขึ้นนะผม ในเมื่อมันไม่แรงขึ้นเนี่ยเราก็จะ ใช่ครับท่านผู้ชม จะเอามาเชื่อมกับ generator นะผมgenerator ครั้งนี้แรงแรงแน่นะผมเร็วแรงทะลุนรกนะผม3 2 1โอ้ย นี่คือ Hull Break นี่และนี่ก็คือ Cyberpunk โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรมันเนี่ย มันหายไปไหนแล้วโอ้โหยังอยู่อีกอะไรมันเนี่ย <laughs> มันก็กำลังสื่ออะไรบางอย่าง <laughs> เอาแต่ไฟหายมันไม่สวยเลย เอาว่าผมชอบปืนเนี้ยถ้าเอาปืนนี้มาต่อไฟแล้วผมชอบมันนะผม ปกติผมจะใช้อันนี้ทำลายครับผมแต่ว่าในเมื่อผมเพิ่งกลับมาเล่น People Playground เราจะกลับมาใช้ปืนนี้อีกก็ครับผมเป็น Beam Rifle นะผม ปืนนี้มันก็ยังเท่อยู่ดีครับผม3 2 1แต่มันก็ไม่แข็งแรงไม่แข็ง <laughs> แกร่งนะผมไม่แข็งแกร่งเข้าปืนนั้นนะผมเข้า Beam Cannon <coughs> แต่มันก็แข็งแรงอยู่นะตอนแรกๆที่เกมมาปืนนี้ถือว่าเป็นปืนที่แรงมากที่สุดนะผมอุ้ย อย่าบอกว่ามันพยายามจะสื่ออะไรบางอย่างนั่นไงผมว่าแล้ว มันพยายามจะสื่ออะไรบางอย่างนะผมมันกำลังทำอะไรอ่ะ นี่คือ Ghost Rider นะผมแต่ Ghost เขาไม่อยู่นะผมมีแต่ Real นะผม รถถังคันนี้เนี่ยยังมีอะไรให้สนุกมากมายในคลิปต่อๆไปนะผมก็จะเอารถถังคันนี้มารีวิวเรื่อยๆในคลิปหน้าๆนะผมเอามาประกอบนะผม ก็สำหรับใครที่อยากให้เอา mod อะไรมารีวิวอีก หรือว่ามี mod อะไรน่าสนใจนะผมสามารถกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ได้เลยนะผม ถ้ามี mod อะไรน่าสนใจอยากให้ผมลองก็สามารถแปะลิงก์ mod ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บึ้ม โอ้ Cyberpunk <laughs> โอ้ Cyberbug นะผม People Bug 2077 ขอขอบคุณที่ดูมาถึงจุดนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ สวัสดีครับ